ความต้องการพื้นฐานใหม่ของคนในอนาคตนะคะ วันนี้นะคะหยกจะมาให้ดู 10 บริษัทที่มีมูลค่าการตลาดสูงที่สุดในโลกนะคะ ในไตรมาสที่ 1 2 ปี 2020 นี้นั่นเองนะคะ
หยกก็จะขอยกตัวอย่าง 2 บริษัทนะคะ 1 เลยเนี่ย Amazon.com เนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับที่ 3 ของโลกแล้ว หลายท่านเนี่ยก็อาจจะทราบแล้วว่า
เจฟ เบซอสเนี่ยค่ะก็เป็นบุคคลนะที่ร่ำรวยเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วนะคะ แล้วแน่นอนนะคะเขาก็ทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซนั่นเองนะคะ ส่วนอีกบริษัทหนึ่งนะคะที่หยกจะยกตัวอย่างก็คืออาลีบาบานั่นเองนะคะอาลีบาบาเนี่ยเป็นอันดับที่ 5 ของโลกนะคะ แล้วแจ็คหม่านะคะก็ร่ำรวยเป็นอันดับที่ 2 ของประเทศจีนนะคะ ซึ่งเขาก็ทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซเช่นเดียวกันค่ะหยกเนี่ยไม่ได้กำลังจะบอกว่าหยกจะชวนทุกคนนะมาทำอีคอมเมิร์ซแล้วเราจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทยนะคะ แต่หยกจะบอกว่ามันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่มันจะโตขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะจำได้ไหมคะว่าเมื่อก่อนเนี่ย อันดับต้นๆนะ10 อันดับต้นๆเนี่ยเป็นบริษัทอะไร เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับน้ำมันใช่ไหมคะ เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการเงินใช่ไหมคะ ที่มันอยู่ในอันดับต้นๆ แล้วตอนนี้มันหายไปไหน ทั้งๆที่น้ำมันแล้วก็การเงินเนี่ยมันก็ยังเป็นที่ต้องการของคนอยู่นะคะ ทุกวันนี้มันก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่นะคะ แต่ว่าทำไมมันหายไปนะคะ ทำไมถึงอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันเข้ามาแทนที่ นะคะ เพราะว่ามันเป็นความต้องการพื้นฐานใหม่นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดหยกบอกว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถย้อนอดีตกลับไปได้นะคะ ในสมัยยุคที่น้ำมันเนี่ยมันยังราคาถูกๆนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นหลักหลายร้อยแล้วใช่ไหมคะ เป็นหลักร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเราสามารถย้อนอดีตกลับไปได้เนี่ย หยกเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็อยากที่จะกระโดดเข้าไปลงทุนในน้ำมันถูกต้องไหม เพราะว่าเรารู้ว่าน้ำมันเนี่ยมันคือปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญในอนาคต แน่นอนนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันยังไม่ได้แพร่หลายไปขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่หยกให้ดูนะคะ ตัวเลขเนี่ยเป็นระดับของโลกเลยนะ มันเป็นเทรนด์ของโลกเลยนะคะ ตัวเลขมันไม่เคยโกหกใครนะ อย่างที่หยกให้ดูเนี่ย Amazon นะคะ ที่เป็นของอเมริกานะ Alibaba ที่เป็นของจีนเนี่ยมันขึ้นเป็นอันดับต้นๆของโลกแล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยจะจับธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เราก็ควรจะจับธุรกิจที่มันเป็นเทรนด์ของโลก เราควรจะจับธุรกิจที่มันกำลังจะโตขึ้นไปเป็นอันดับต้นๆของโลก หรือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศจะดีกว่าไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราเกาะรถไฟขบวนนี้ไปนะคะ โอกาสที่เราจะทำรายได้หรือว่าสร้างโอกาสในการทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยเราเกาะรถไฟขบวนนี้ไปนะคะ แล้วมันจะกลายเป็นอันดับต้นๆของประเทศได้ค่ะ